มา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 พี่น้องฟังเล่าวนะครับ ผมเขาเทียบท่าชานชาลาตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย
พระเจ้าพูดไหลเรือไฟเด้อ
นะครับเพื่อมา ขายสินค้าแลกเปลี่ยนกันนะครับ ที่ตลาดไทยลาว
พูดแล้วทางเราไปทาง
นะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงเมืองปากคาดจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับ พี่น้องปล่อยมาเรื่อยๆเด้อ นะครับ
คุณน่ะมันหมุนคุณ
ปล่อยบรรยากาศอย่างสวยงามพี่น้อง เบิ่งทางนี้เด้อ โอน ครับ
โอ้ยเนาะเบิ่งดูหันมันมันตามน้ำเนาะ
จากชีวิต
เบิ่งดูมันตามน้ำต้องเอาหัว
สินค้าก็เต็มรถ เออเต็มเรือ เรือ
เรือน้อย
เรือประกบกันนะครับ ผม เพชรเป็นคือจังแพร่มากนะครับสองลำแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ ประกบ นะครับ เครื่องลากดันมานะครับ พี่น้อง ใส่เวลานี่ ประมาณ
มันต้องแหง
ยี่สิบนาที หอดฟังนี่นะครับ ผม ขากลับไปก็สิเลี้ยวเนี่ยจังน้อยเพราะว่าบ่ได้ท่วนน้ำนะครับก็สิ
ใช้เวลาอยู่หันกับบ่แม่นธรรมดา
ไปตามน้ำไหลนะครับ มุมพูนนะพี่น้องหมองคนจอดคนอยู่นะครับ
ป๊าดเบิ่งบัดนี้พักอันนี้ทั้งหลาย
ผม อันนี้ตรงข้ามนะคือบ้านหงทองนะครับ ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามตรงที่อยู่นี่นะครับ ลานพญานาคปากขาดบ้านหงทอง มาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆ จอดจุดนะครับ จอดตรงนี้นะครับ เป๊ะนะครับ พี่น้อง อืม
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ
เข้ามาเข้ามา ของหลายขนาดพี่น้องเอ้ยสินค้า ครับ มื้อวานนี้ตลาดเป่งจานนะครับ ของรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมือนี้วันจันทร์นะครับ ตลาดไทยลาวนะครับ เมืองปักขาดพี่น้องเอา เวียงมาเวียงเวียงดากมาบานนี่พี่น้องเอ้ย
คนขับเก่งมาก
อืม ปล่อยภาพบรรยากาศงามๆพี่น้องฟังลาวเฮานะครับ ผม นำสินค้านะครับ มาแลกมาเปลี่ยนมาซื้อมาขายกับ ไทยบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
เขาบ่ได้นำ
คนหลายหลายมืออื่นนะครับก็สิออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา
สาวคนคือตามที่คนน้ำเชี่ยวเก่ง
เบิ่งพี่น้อง
แมน
คนบ่ปานใดดอก แต่ว่าของนี่มันหนักของนี่ใส่หลายหนัก
ไอ้เครื่องจักรนะ บ่แม่นมัน
นะครับบรรจุได้หลัก
น้ำ ต้านน้ำเจ้าเบิ่งลูกเที่ยวบ่ได้ใหญ่
ร้อยบ่นี่พี่น้อง หอดอยู่เด้
เอามา
อืม เบิดนี่ก็สิประมาณสามสิบนะครับ
บ่โดน
ชีวิต
เก่งเห็น
นะครับ เอามาแล้ว
บอกให้เจ้าว่าเท่าใด
นักของนักสินค้า บักกอกบักทั่วบักพริกบักไผ่หัวหอมดองหอมหอมแดงกระเทียมรีบกระเทียมโท่นกระเทียมทุกสิ่งทุกอย่างแหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่ทันมันบ่บ่ได้
อืม เข้ามาเข้ามาสวยงามมาก มีฮอดเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โอมีเบิดนะครับสมปิ
หอยเชอรี่แฮ่งหลายคัก
อืม เอาหัวชนเลย โอ้ยมาหอดทาแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสดีคักพี่น้องเอ้ยพูดนะฮอดแล้วข่อยฮอดแล้วเพิ่นว่า อืม ฮอดแล้วฮอดบ้านเพิ่นแล้วอืมมาเสียค่าท่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมเอาสิ้นเอาของลงแล้วก็สิมาตรวจบัตรที่จุดนี้นะครับผมวัดไข่วัดนั่นนะครับบูรณาการกันนะครับฝ่ายปกครองอำเภอตำรวจพยาบาลโรงพยาบาลนะครับพี่น้องเอาผู้ใดออกมาฮอดก่อนได้ไปก่อนนะครับ ยื่นบัตรยื่นบัตร ยื่นบัตรบอกชื่อบอกแซ่นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่ด้านนะครับ จุดผ่อนปลนนะครับเขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนนะครับ อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
กระเป๋ารถติดดีเป็นแต่นายบ่มัก
นะเป็นวันเว้นวันอยู่พี่น้องเอ้ย อืม